เอาละครับผมก็สวัสดีชาว Clash of Clans ทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมเองนะครับผม Bos3100 นะครับผม อันนี้ผมก็จะมาตีอีเวนต์ฮาโลวีนให้ทุกท่านทุกชมได้ชมกันนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ก็เป็นอีเวนต์ที่ง่ายๆ ชิวๆชิวๆสบายๆนะครับผม เอาละครับผมถ้าเกิดอยากรู้ว่าผมไปตียังไงก็ ติดตามชมเลยนะครับผมไป let's go อืมก็แล้วครับก็มาแล้วครับผม ก็ขั้นตอนแรกก็เปิดฉากมาเลยครับล่อทหารโครงกระดูกออกมาครับผมทั้งผีทั้งทั้งผีหลวงด้วยนะครับผม ผีที่เหมือนล่อทหารแคนนะครับล่อออกมาแล้วก็เตะสปริงออกไปสามสปริงนะครับผม ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ ปล่อยอัน barbarian ออกไปนะครับผมให้เหลือยี่สิบตัวนะครับผมแล้วก็ปล่อยขวานลงไปตุงตัวนะครับผม ก็ปล่อยไว้นะครับผมขวานตัวเดียวเอาอยู่ครับไม่ต้องลง ทั้งหมดนะครับสาม สามตัวเพราะว่าขวานอีกสองตัวเราจะไม่ได้ใช้งานอยู่นะครับผม อ่ะฮิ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  โอเคครับผมดูขวานแป๊บหนึ่งนะครับผม ไม่มีอะไรทำครับเวลาเหลือเยอะครับใจเย็นครับผม ลงเจลงไปนะครับผมแล้วก็โดน โดน bowler ลงไปนะครับผมให้เจมทำงานครับ แล้วก็ปล่อยให้มันตีไปเรื่อยๆครับผม นะ เห็นไหมครับขวานเราลงไปตัวเดียวก็จะล่อโครงกระดูกออกมาได้เยอะแยะเลยนะครับผม ตรงนี้เราไม่ต้องปล่อยขวานลงไปนะครับ ขวานเราเก็บไว้ใช้ตอนท้ายครับ ครับผม พอหอคอยระเบิดพังก็เตรียมตัวกด skill เจงนะครับผม เนี่ยครับเข้าไปโจมตีแล้วนะครับผมเตรียมตัวกด skill เจงนะครับดูจับตาไปเลยครับกด skill ครับผมปุ๊บ แล้วมันจะถูกสามป้อมนะครับผม ไอ้ที่กด skill อยากให้มันโดนหุ่นของ Warden เฉยๆนี่แหละครับผม โอเคครับผม ลงทหารสแปมลงไปนะครับผม นี่ครับทหารออกทหารแคนออกมาครับผมเตรียมปล่อยขวานแล้วปล่อยขวานลงไปแล้วนะครับผมแล้วก็ปล่อยยาฮิวแล้วก็เตรียมตัวกด skill Warden นะครับผมปล่อยยาล่องหนไปทางขวามือนะครับผมให้กับ skill เจนะครับ โอเคครับผมจับตาไว้ดีครับผมเห็นไหมครับเห็นไหมครับ อีเวนต์นี้มันไม่ยากท่านผู้ชมบ้านแตกครับผม บ้านแตกแบบชิวๆครับเอาเจเราไปไหนอะผิดแผนครับผิดแผนผิดแผน นี่ ตานี้ชนะหรือเปล่าเนี่ยผิดแผนครับปกติเจ๊ไม่ควรตายนะครับผมที่จริงมันต้องวิ่งมาช่วย พวกนี้ตีนะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นครับว่าตานี้จะชนะหรือเปล่าครับผิดแผนนะครับผมบอกเลยผิดแผนเดี๋ยวผมขอจะตีอีกหนึ่งไม้ครับ ตานี้ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าผมผิดแผนนะ รอดูไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเหลือแท้งสองตัวไงเราเหลือคิงกับ กับควายครับเราเหลือคิงกับควายครับผมผมขอเรียกควายก็แล้วกันไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ ผมเหลือคิงกับควายก็น่าจะ ใช้ได้อยู่นะครับผม ต้องดูคิงครับผมคิงจะตีกำแพงหรือว่าคิงจะมาตีกำแพงด้านในนะครับถ้าเกิดคิงตีกำแพงด้านในก็อาจจะมีสิทธิ์รอดนะโอเค คิงตีกำแพงด้านในนะครับ ไปครับผมตีถังทองครับถังทอง ตีถังทองครับตีถังทองตีถังทองครับตีถังทองอ่ะฮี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  เอ้าทำไมเปิด อย่างนั้นล่ะ โอเค number one กด skill ครับปึ๊บ มันจะไปถึงป้อมเราไหมเนี่ยโอเคไปแล้วครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหครับผมชนะแบบฟุกฟุกอะครับทุกคนนะครับ เมื่ออันนี้ถือว่าตานี้เป็นผิดแผนนะครับผมเดี๋ยวผมจะตีขอตีอีกไม้หนึ่งครับผมไม้อีกไม้หนึ่งก็น่าจะตามแผนครับ โอเคครับผมขออีกไม้หนึ่งครับผม หรือว่าจะ เอาแค่นี้ก็ได้ครับแต่ว่าผมจะตีให้เพื่อนๆดูอีกไม้หนึ่งครับผม ไปไปดูกันครับไม้ต่อไปครับผม โอเคครับผมอันนี้เป็นไม้ที่สองนะครับผมผมหวังว่าจะตามแผนนะครับผมก็ลงตามเดิมนะครับผม ล่อทหารโครงกระดูกออกมาทั้งหมดครับผมล่อผีหลวงออกมาให้หมดครับ โอเคครับผมอย่าลืมนะครับว่า Barbarian เราต้องเหลือไว้ยี่สิบตัวนะครับผม เอาไว้เข้าบ้านนะครับ โอเคครับผมแล้วก็ปล่อย Barbarian ลงไปให้มันเหลือยี่สิบตัวนะครับผม แล้วก็ปล่อยขวานไปตัวเดียวพอครับผมเหลือๆครับ โอเคครับผม แล้วก็ดูไปสักพักครับผม ที่จริง เราสามารถลงเจลงได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปดูก็ได้ครับผมว่าคนรักกันยังไงเขาก็ต้องไว้ใจกันนะครับนะน้องอาฮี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  โอเคนะครับผม คนรักกันต้องไว้ใจกันครับผมไม่ต้องดูครับไม่ต้องดูว่าขวานเราจะมาถึงไหนแล้วครับผมตาเนี้ยเพราะว่าเราไว้ใจกันนะครับผม นี่ครับผม ก็ ตีไปนะครับผมก็ถึงป้อม ถึงป้อมเขาเรียกป้อมอะไรป้อมกระต๊อกช่างก่อสร้าง พอป๊อปช่างก่อสร้างพังปุ๊บแล้วก็กด skill เลยนะครับผม ดูนะครับผมจังหวะนี้ ปั๊บกด skill ครับ เรื่องของเรื่องจะ ลดเลือด Warden นะครับผม Warden ให้เป็นรูปปั้นอะ เรื่องของเรื่องนะครับผมจะลดเลือดมันปล่อย Barbarian ลงไปครับผมแล้วก็ปล่อย King ลงไป โอเคปล่อยลงไปหมดเลยครับผมฮีโร่ทั้งหลายแหละพอทหาร clan ออกมานะครับผมให้ทหาร clan มันมาโจมตีที่ Barbarian King ของเราครับผมแล้วค่อยปล่อยขวานลงไปนะครับผมพอปล่อยขวานแล้วก็ปล่อยยาฮิวนะครับผม ปล่อยยาฮิวแล้วก็เตรียมกด skill Warden ครับ ปั๊บโอเค number one ต้องกด skill King ก่อนนะครับผมค่อยกด skill Queen แล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนไปที่เจคนะครับผมผมบอกช้าไปนิดนึงนะครับอาฮีฮีฮี นี่ครับผมเนี่ยตามแผนมันต้องมาอย่างนี้ครับเจคมันต้องมาแบบนี้ไม่ใช่มันขึ้นไปข้างบนครับเนี่ยคือตามแผนครับตามแผนเจคมันต้องลงมาข้างล่างนะครับผม ถ้าเกิดเจคขึ้นไปข้างบนแปลว่ามันไม่ตามแผนนะครับผมเจคถ้าเกิดเจคตายก็ไม่ตามแผนนะครับผมอาฮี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  <laughs> มีคนบอกว่าเกลียดเสียงอาฮีอาฮีอาฮีผมนะครับผมผมแบบถ้าเกิดยิ่งเกลียดยิ่งชอบยูนะครับ ก็อย่ากด dislike ผมนะครับผมถ้าเกิดผมอาฮีฮีบ่อยนะครับ อีเวนต์นี้ค่อนข้างง่ายนะครับผมถึงฮีโร่เออไม่ใช่ถึงตัวเราจะน้อยนะครับผมแต่ก็ฮีโร่นะครับ ผมก็จะทำคลิปอยู่ว่าฮีโร่หนึ่งตัวเนี่ยฮีโร่สี่ตัวเนี่ยสามารถเก็บฐานได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมผมเคยทดลองแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปนะครับ ผมเคยทดลองแล้วว่าฮีโร่เนี่ยสามารถเก็บได้สี่ตัวเลย สี่ตัวสามารถเก็บได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออ ครับผมตอนนี้ก็จะแบบง่ายๆนะครับผมเนี่ยครับผมถ้าเกิดมันเข้าแผนมันก็จะชิวๆอะครับน้องๆ skill clean ก็ไม่ได้กดนะครับผมดูดิครับ skill clean ผมยังไม่ได้กดนะครับดูสิครับ ไม่ต้องกดก็ได้นะครับผมดูสิครับโอ้โห ชนะเฉยอะครับน้องๆ ผมตีแค่สองสามครั้งผมก็ผ่านแล้วครับผมผมไม่ตีแบบโลภมากนะครับผม ผมลืมบอกไปว่า step นี้ผมเอามาจากต่างประเทศนะครับอันนี้ผมเอาแปลไทยให้เพื่อนๆฟังนะครับอาฮีฮีฮีสำหรับใครชอบกดไลค์กด subscribe ผมนะครับ bye รักทุกคนครับจุ๊บๆ